นี่มา
473โอ้ยงวดนี้ รวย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 
เดี๋ยวนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้ก็ย่าที่
ไม่ใช่ย่าที่อันนี้
ลืมไปนะคะลืมจ่ายค่า
ย่าไม่ดี
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจ่ายคนละก่อนก็ถ่ายนะครับพี่จิมมี่นะครับ นี่นะครับของพี่โหน่งอเมริกานะครับ
อ๋อพี่หนุ่มอเมริกามอบให้
ครับผม
มอบให้จิมมี่ด้วย
นี่ขอบคุณนะคะนี่ของใครนี่ของใคร
เดี๋ยว
พี่หนุ่มอเมริกา
นี่นะครับของ จากพี่ โหน่งอเมริกานะครับ
พี่โหน่ง
ครับ
หนุ่มพี่โหน่งอเมริกานะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่มีเน็ต
51729103473นะคะ
ได้โชคได้โชค
มอบเลยนะครับพี่โหน่งครับ แล้วก็นี่โจ้กกอกก็ได้นะครับ
ได้แล้ว
โจ้กกอกนะครับ
อันขอบคุณ
โอ้ย
ค่ะไอ้ถือไอ้แม่มาเลยค่ะเนี่ยในการขนาด
แล้วอีกนี่ของใคร
เรากำลังจะเป็น
อันนี้ของพี่จิมมี่
อ๋อจิมมี่เรื่องจริง
กับ
จิมมี่น้องจิมมี่
กับย่าชิ
พี่จิมมี่กับย่าชีนะคะเลขอะไรคะ
นี่นะครับ
กำลังจะเป็น
นี่นะคะ พี่จิมมี่กับย่าชีนะคะ
ครับครับ
สาธุขอให้ทุกคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ส่วนของพี่โจ้ต้องไปดึงเอา
ต้องไปดึงเอาใช่ไหม
ก็จะ200
อ๋อได้เลยจัดไป
อเมริกานะคะ
6 ล้านมา
พี่โหน่งนะครับโหน่งอเมริกา
พี่โหน่งอเมริกานะคะ
ให้สู้ๆขอบคุณนะคะป้าได้เลขอะไร เมื่อสักครู่นะคะป้าขออนุญาตนะคะ
สาธุค่ะลุงสาธุค่ะ
ป้าได้473
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเราไม่ต้องกลับกมทมนะครับวันนี้
ถ้าถูกยังไม่กลับใช่ไหมลุง
ไม่ถูกถ้าถูกนะไม่กลับเลย ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะป้าถูกรางวัลที่หนึ่งไม่กลับเลย
291
ครับ
เอาคนขายเบอร์โทรเบอร์อะไร
064 170
โอ้ยเยี่ยมเอาอีกรอบเดียว
เอา
เดี๋ยวติดแล้วเอากล้องถ่ายก่อนโอ้ยอย่าฟังอย่าฟัง
เอาโอ้ย
ดีเลยโอ้ย
เอาประสานลบประสานลบประสานลบ หามากเลย
อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงระวังฝุ่นระวังฝุ่นอ๋อนั่นนั่นดิฟดิฟดิฟลุงพลดิฟลุงพลดิฟ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเหนื่อยเหนื่อย ลุงก็มีซาเล้งนะครับ
เรียบร้อยครับผม
ขี่คล่องนะคนแถวนี้ก็คงจะมีซาเล้ง นะ ดูแมสไม่มี
เอาเวลาผมดิฟนี่ไม่มีใครถ่ายผม
เอาพี่จิมมี่ด้วยนะคะ
ไปแล้วเอาเลยครับลงคลองไปแล้ว
จิมมี่สร้างภาพ
เฮ้ยมาบังคอเนี่ยลูก
จิมมี่สร้างภาพกำลังจะดิฟนะฮะ เอาละครับเอาดิบเลยดิบเลยโอ้ยตกคลองแล้วนะ ตกคลองแล้วนะ ดิบเลยดิบเลย โอ้ย แบบนี้เลยคนก็แบบโทรมาให้ใครไปรับก็ได้เด้อนะครับ รถก็มีรถก็อยู่ในเมืองสกล